ยี้หกเมตรได้ครับแม่จะหนัหรือคนเดียวนะได้เลยครับอ่าต้องี2สมัยครับสงไหมอ๋อตัวใหัวใหัลูกเต็มครับเครื่องในเครื่องเต็ม เพื่อนถ่ายเพื่อนถ่ายเื่อน่ค่กรยี่ยวเเราเ่งับเรือเรือนแล้วลูกเต็มครับเรื่อในเครื่องเต็มเครื่องเต็ม มันต้องมีสองสมัยครับสองสมัยอ๋อไก่นะงั้นต้องเลือกก้าวไก่สองสมัยนะครับได้ยินไหมครับทุกท่านก้าวไก่สองสมัยนะครับสองสมัยนะครับขอเสียงดังๆหน่อยครับ ครับผมยังไงก็ขอบคุณสอสอเป๊ะมากๆเลยนะครับวันนี้เราได้ความรู้มากๆเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็การจัดการของปัญหาขยะน้ำเสียแล้วก็เรื่องของฝุ่นพิษนะครับไองนั้นขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณผู้จัดนะครับสอสอไม้แล้วก็สอสประตูทุกทุกท่านนะครับแล้วก็แนะนานะครับ พูดเรานะครับอยู่ทางขวามือของท่านนะครับอย่าลืมไปแวะนะครับมีขนมมีอะไรมาเล็กน้อยด้วยนะครับ